กางเกงเป้ายิ้มแก้ไขยังไงมาดูคลิปนี้นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเป้ายิ้มเนี่ยค่ะมันเกิดจากช่วงของกลางหน้าตรงนี้ค่ะ ผ้ามันเหลือมันไม่กระชับกันกับตัวผู้ใส่นะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราจะแก้เนี่ยเราจะแก้จากกลางหน้าตรงนี้นะคะ เก็บผ้าค่ะ เข้าไปนะคะ นิดหน่อย พอเก็บผ้าตรงนี้ค่ะ พอดีเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็คือจะไม่ย่นแบบนี้ละ เนื่องจากว่าผ้าพวกนี้ค่ะ มันถูกเก็บเข้าไปตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้ ทั้งหมดแล้วเนาะ คือ อ่า อันจะบอกแบบนี้นะคะว่า ลักษณะการแก้เป้ายิ้มเนี่ยค่ะ คือเราต้องอ่านโครงสร้างของแพทเทิร์นเนี่ยให้ออกก่อนว่าเราจะต้องเก็บตรงไหนเนาะ ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยทำนะคะ แนะนำว่าหากางเกงที่ไม่ได้ใส่แล้วนะคะ มาทดลองทำดูก่อน แล้วก็มองโครงสร้างให้ออกก่อนว่าจุดไหนที่มันเป็นปัญหาเราจะได้แก้ให้ถูกจุดเนาะ แต่ถ้าหากว่าลูกค้าค่ะ เขามาเอง เขาเข้ามาเองนะคะ ให้เขาอะค่ะใส่กางเกงแบบกลับตะเข็บออกมานะคะ ใส่แบบกลับตะเข็บออกมาแล้วทีนี้ค่ะ เราก็ลองจับส่วนของกลางเป้าตรงนี้ แล้วก็ลองเย็บเนาดูนะคะ ว่าเราจะเก็บเข้าแค่ไหน เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบพอเขาใส่กลับตะเข็บออกมาเนี่ย เราจะรู้แล้วว่าส่วนไหนผ้ามันเหลือ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ดึงแล้วก็ใช้เข็มหมุดหักกัดไว้ แล้วก็ ลองเย็บเนาก่อนนะคะ ดูว่าจะเก็บเข้าแค่ไหน ตรงนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ช่วงผ้าตรงนี้ถูกเก็บเข้าไปด้วย โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกัน ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าถ้าหากว่ายังไม่เคยทำค่ะ หากางเกงที่ไม่ใส่แล้วนะคะ มาทดลองทำดูก่อน ขั้นตอนแรกค่ะ ก็คือให้เลาะนะคะ ส่วนของหว่างขาตรงนี้ออกก่อน นี่นะคะ เลาะหว่างขาออกค่ะ พอเลาะหว่างขาตรงนี้ออกนะคะ หน้าตาของกางเกงค่ะ สิ่งที่ มันจะได้ก็คือมันจะเป็นแบบนี้ คืออันน่ะอยากให้เห็นโครงสร้างของกางเกงก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้เลาะหว่างขาออก เราจะมองไม่เห็นภาพนี้เลย อ่ะ ถ้าเลาะหว่างขาตรงนั้นออกนะคะ มันจะได้หน้าตาแบบนี้ อ่ะ นี่นะคะ ทีนี้ค่ะ ส่วนของกางเกงที่เป็นแบบด้านหน้าปกติเนี่ย มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ทีนี้ค่ะ พอหลังจากที่เราเลาะเลาะหว่างขาออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วกางออกมาค่ะ มันจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ คือชิ้นหลัง ตรงนี้คือกลางหลังนะคะ ตรงนี้คือกลางหลัง กลางหลังค่ะ ก็คือเป็นส่วนของด้านหลังของกางเกงตรงเนี้ย นี่นะคะ อันนี้คือกลางหน้า กลางหน้าก็คือเป็นฝั่งด้านหน้าที่มีซิปตรงนี้ค่ะ เป็นกลางหน้าตรงนี้นะคะ เนี่ย นี่ แบบนี้ อ่ะ ทีนี้ค่ะ เหตุผลที่เป้าตรงนี้ค่ะ มันเกิดการยิ้มอ่ะ มันเป็นเพราะว่าผ้าตรงส่วนนี้ค่ะ มันเหลือ ตรงส่วนเนี้ย ส่วนนี้ค่ะ ส่วนกลางหน้าตรงนี้มันเหลือ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะแก้ไขก็คือเราจะเก็บส่วนนี้นะคะ เข้ามา เนี่ยค่ะ ถ้ามองเป็นภาพนี้ก็คือมันจะเก็บช่วงนี้ค่ะ ทุกคนเนี่ย ผ้าตรงนี้จะถูกเก็บเข้าไป นี่นะคะ ก็จะทำให้ผ้าตรงนี้ น้อยลง มันก็จะแก้ปัญหาแบบเป้าเนี่ยค่ะ ไม่ยิ้มละ นะ เพราะว่าผ้าตรงพวกเนี้ยมันก็คือแบบจะกระชับตัวขึ้น เพราะว่าจาก จากเดิมอะคือมันเหลือใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหม ตรงส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นส่วนของตรงนี้ มองภาพให้ออกก่อน ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ เลาะกางเกงออกมาแล้วเห็นหน้าตาแบบนี้ก็จะ ก็จะมองโครงสร้างออกอย่างที่อันอธิบายไปนะคะ อ่ะ วิธีการเนาะ เดี๋ยวอันจะมาขยาย เดี๋ยวอันจะมาขยายภาพ ภาพนี้นะคะ ให้ดูเนาะ แต่ทีเนี้ยที่อันนะคะ วาดให้ดูเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบให้เห็นว่า พอหลังจากกางออกมาเนี่ย มันจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ก่อน อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สำหรับวิธีการ เหมือนเดิมนะคะ พอกางกางเกงเนาะออกมามันจะได้แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นด้านหน้านะคะ คือเวลาการแก้แบบนี้เราจะแก้แค่ส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ถ้าหากว่าดูแล้วมัน มันไม่ได้มีความแบบย่นหรือว่าเหลือมากก็ไม่ต้องแก้ก็ได้ แก้แค่ชิ้นหน้านะคะ อันนี้คือหน้า อ่า โอเค ตรงส่วนบริเวณตรงนี้ ทีนี้ค่ะ วิธีการแก้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราจะเก็บส่วนของตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เข้าไป ทีนี้ค่ะ อย่างที่อันขอย้อนไปตอนแรกก่อน คือตอนที่ให้ลูกค้านะคะ ลองสวมดูใช่ไหมคะ แล้วเราค่ะก็ลองเดินเส้นเย็บอะค่ะ เย็บเนาเอาไว้ใช่ไหมคะ ว่าเราจะเก็บเข้าแค่นี้ สมมติว่าผ้าตรงนี้ค่ะมันเหลือ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ส่วน ส่วนที่เราจะเก็บเข้าคือเส้นปะตรงนี้ พอทีนี้ค่ะ พอหลังจากที่เราค่ะ ได้เย็บเนาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วลูกค้าค่ะ เขาลองสวมแล้วว่าประมาณเนี้ย เขาไม่รั้งละ เออ เขาเป้านะคะ มันไม่ยิ้มละ ก็เส้นนี้นะคะ คือเส้นที่เราจะเดินเส้นเย็บแล้วก็ตัดเนาะ ทีนี้ค่ะ เราจะใช้อุปกรณ์ในการช่วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไม้โค้งปากนกแก้วนะคะ นี่ค่ะ จะต้องใช้ตรงนี้นะคะ ช่วย ช่วยในการขีดเส้นค่ะ ให้มันสวยๆ ไม้พวกนี้ค่ะ เราสามารถหมุนได้นะคะ หมุนเอาเลย หมุนให้ได้เส้นนะคะ ที่มันโค้งสวยๆ มันจะได้รับกันกับ รอบของ กลางหน้าเดิมนะคะ นี่ค่ะ หมุนเอาเลย พอเราได้แบบนี้เสร็จค่ะ เราก็ มาแบบนี้ แล้วก็แต่งเส้น นี่ค่ะ ก็จะได้เส้นนี้ คือในการแก้แบบนี้ ตำแหน่งของความเป้าตรงนี้ค่ะ เท่าเดิมเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้คือเป้าเท่าเดิม แต่ว่าส่วนของตรงนี้ค่ะ มันจะถูกกินเข้าไปผ้าตรงนี้ ก็จะทำให้ช่วยเรื่องของเป้ายิ้มนะคะ หายไป เนี่ยค่ะ พอหลังจากที่เดินเส้นเย็บเสร็จนะคะ เราก็ไปโพ้งริมค่ะ โพ้งริมเสร็จค่ะ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เห็นไหม ตรงนี้ค่ะ เราต้องแต่งให้เส้นสวยๆนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะหัก นะคะ ก็อาจจะไล่ขึ้นไปหน่อยนึง ดูตามความเหมาะสมนะคะ อ่ะ นี่ค่ะก็จะได้เส้นแบบนี้ ตรงนี้ค่ะคือส่วนของเป้ากางเกงเป้าเนี่ยค่ะไม่เกี่ยวนะคะ ถ้าหากมีคำถามว่าพอหลังจากแก้แบบนี้แล้วเป้าค่ะมันจะยาวกว่าเดิมไหมไม่นะคะเป้าไม่ได้ยาวกว่าเดิมเพราะว่าเราไม่ได้เก็บเป้าแต่เราจะเก็บแค่ชิ้นหน้าค่ะเว้าเข้าไป แค่นี้เลยค่ะ นะคะพอหลังจากที่เราค่ะเก็บส่วนบริเวณตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะต่อจากนั้นค่ะเราก็เย็บขานะคะกลับเข้าไปเหมือนเดิมย้อนกลับไปในตอนแรกค่ะที่อันบอกว่าอันนะคะให้เลาะ เลาะช่วงหว่างขาตรงนี้ออกเนาะเนี่ยค่ะ เลาะตรงนี้ออก เนี่ยก็คือพอหลังจากที่เราค่ะเดินเส้นเย็บกลางหน้าแบบนี้เสร็จเรียบร้อยกลางหน้ามันคือส่วนนี้นะคะ เย็บตรงนี้กลางหน้าเสร็จเรียบร้อยค่ะทีนี้ค่ะก็แบกกางเกงออกมาให้ขาแยกซ้ายแยกขวาแล้วก็เดินเส้นเย็บกลางหว่างขากลับเข้าไปนะคะ แค่นี้เองเราก็จะแบบสามารถทำการแก้ไขได้แล้วลองลองดูนะคะเพื่อนๆอันจะบอกว่า ในการแก้กางเกงหรือว่าแก้ทรงพวกนี้ถ้าหากว่าเราอะค่ะไม่ได้รื้อออกมาแล้วก็แก้ตามโครงสร้างของเดิมของเขาเนี่ยบางทีปัญหามันไม่ได้หายไปนะคะมันมันไม่ใช่ว่าเราแบบจะเก็บตามตามที่ พอแบกกางเกงออกมาแล้วก็เก็บได้เลยไม่ค่ะบางอย่างค่ะเราต้องเลาะออกมาแล้วก็ดูโครงสร้างก่อนว่าเราจะเก็บส่วนไหนนะคะให้มันให้มันตรงจุดเนาะโอเคนะคะวิธีการมีเพียงเท่านี้ค่ะลองดูค่ะในการแก้ไขเป้ายิ้มค่ะ